ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะมาอีกแล้วนะครับผมนะกับปัญหาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนะฮะกับบั๊กที่เอาผลออกจากกระเป๋าไม่ได้หรือว่าเอากระเป๋าออกจากผลไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะกำลังเป็นกระแสเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมสุ่มผลแล้วเอาผลเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วเอาผลออกมาไม่ได้นะครับผมนะฮะอันนี้แปลกหรือเปล่านะครับหนึ่งคือมันไม่แปลกนะครับผมนะเพราะว่าทางผู้พัฒนานะครับผมนะเขาจงใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับผมนะใครที่เอาผลเก็บไว้ในกระเป๋านะครับไม่สามารถกินผลได้หรือว่าเอาผลออกมาใช้งานได้นั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าแก้ยังไงหรือว่าเอาผลออกมายังไงนะครับผมนะคือเราต้องไปโลกที่ 2 หรือโลกที่ 3 ให้ได้ก่อนนะครับผมนะฮะเราถึงจะสามารถใช้ผลอันนั้นได้นั่นเองนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะใครที่สุ่มผลได้นะครับผมนะฮะมี 2 วิธีด้วยกันคือ 1 คือกินเลยนะครับผมนะ2ก็คือเอาไปให้เพื่อนนะครับส่วนตัวเลือกที่3นะครับผมนั่นก็คือการที่เราเก็บผลไว้ในกระเป๋านะครับผมนะการที่เราเก็บผลไว้กระเป๋ามันก็อยู่กับเรานี่แหละแต่ว่าเราไม่สามารถเอาผลออกมาใช้งานได้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจไว้ก่อนเลยนะครับมันไม่ใช่บั๊กนะครับผมนะเพราะว่าเป็นความตั้งใจของ GM นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เข้าใจตรงกันนะครับคุณผู้ชมฮะก็มีหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับผมนะที่มาเมนต์แบบว่าเฮ้ยพี่ช่วยหน่อยนะครับผมนะผมไม่สามารถเอาผลออกจากกระเป๋าได้นะครับผมนะฮะพี่ก็ลองย้อนถามไปว่าเฮ้ยเราอยู่โลกที่เท่าไหร่เราอยู่โลกหนึ่งหรือเปล่านะครับเขาก็บอกว่าผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่โลกที่เท่าไหร่นะครับผมนะฮะที่รู้ๆคือมันมีเกาะกลางแล้วก็มีเกาะ jungle นะครับผมนะฮะถ้าคุณอยู่โลกแรกเนี่ยนะครับผมนะไม่แปลกเลยนะครับผมนะที่จะเอาผลออกมาจากกระเป๋าไม่ได้นะครับผมนะฮะก็คือแบบมันไม่ใช่บั๊กนะครับผมนะเข้าใจตรงกันนะฮะ และคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะอาจจะดูสั้นไปนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราตัดเข้า PvP หน่อยละกันนะครับผมนะฮะระหว่างผลไฟกับผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับรู้สึกว่ามันจะปรับ skill หรือว่า rework skill มาด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าระหว่างผลไฟที่ร้อนแรงนะครับผมนะกับผลน้ำแข็งที่เยือกเย็นเนี่ยนะครับผมนะผลไหนมันจะโหดกว่ากันนั่นเองนะครับผมนะสำหรับในซีซั่นนี้นะครับผมนะฮะอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมนะสำหรับใครที่ดูข้อมูลนี้จบปุ๊บเนี่ยจะปิดคลิปวิดีโอนี้ไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะรับชม PvP ต่อนั้นก็ยินดีเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนผลกันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะพอมาถึงเกาะโครอสเซียมแล้วเนี่ยนะครับผมนะผลปรากฏว่าคือสังเกตอะไรได้บางสิ่งบางอย่างนะครับผมนะฮะคือแบบว่าเครื่องยนต์ของพี่เนี่ยนะครับมันไม่ยอมดับคุณผู้ชมฮะฟังเสียงฮะ มันไม่ยอมดับอ่ะทั้งๆที่พี่จอดเรือแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้โหเสียงมันยังดังอยู่เลยคุณผู้ชมฮะอันนี้ไม่เข้าใจนะครับผมนะสงสัยใช้น้ำมันเครื่องบินหรือเปล่ามันฟิตสตาร์ทติดง่ายอะไรหรือเปล่านะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมนะเราก็มาถึงเกาะโครอสเซียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอยู่ที่โลกแรกนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะมา PvP กันนะครับผมนะระหว่างผลไฟกับผลน้ำแข็งนะครับผมนะฮะกฎกติกามีอยู่ว่านะครับผมนะรอบแรกเนี่ยเราจะใช้ตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยนะครับผมนะใช้เพียงแค่ผลปีศาจนะครับผมนะเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะส่วนรอบที่2นะครับผมนะเราจะใช้ฮาคิสังเกตนะครับผมนะฮาคิเกาะนะครับผมแล้วก็ทางด้านของผ้าคลุมต่างๆนะครับผมนะรวมถึง skill นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะที่เราจะไม่ใช้ก็คือหมัดดาบปืนเนี่ยเราจะไม่ใช้เลยนะครับผมนะฮะส่วนรอบสุดท้ายนะครับผมนะเป็น full option นะครับผมนะเราจะใส่ทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยเราจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมัดดาบปืนนะครับผมนะ skill นู่น skill นี่ skill นั่นนะครับผมนะอะไร ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าผลไฟที่ร้อนแรงนะครับผมนะกับผลน้ำแข็งที่เยือกเย็นเนี่ยอันไหนมันจะเป็นผลที่ชนะไปนะครับผมนะจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ฝีมือแหละนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมนะไปครับโอเคผมนะรอบแรกรู้สึกตื่นเต้นจังเลยนะครับผมนะฮะระหว่างผลไฟกับผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปครับผมนะฮะเอ้ยจะเอ้ยโดนแช่ฮัลโหล โอ้แม่เจ้านะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะโดนแช่แข็งแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะจังหวะนี้ขอ skill ulti หน่อยละกันคุณผู้ชมครับไม่โดนอะไรวะ มาครับผมนะจังหวะนี้ลอยขึ้นไปก่อนนะครับผมนะฮะติดไฟ burn เผาไหม้นะครับ skill ขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นหิ่งห้อยเพลิงนั่นเองอุ้ยไม่โดนอุ้ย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 เดินช้าอุ้ยเกือบโดนแช่แข็งไปแล้วคุณผู้ชมฮะโอ้ my god สุดยอดไปเลยนะครับคุณผู้ชมฮะมาดิจังหวะนี้อุ้ย เป็นไงโดนไฟเผาตูดนะครับผมน้องๆ ปุ้งนะครับผมเป็นระเบิดไฟนั่นเองนะครับแบบนี้ฮะ บูมนะครับผมเอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ skill นี้ไปก่อนครับจังหวะนี้ฮะรู้สึกว่าผลไฟจะดูเหมือนจะได้เปรียบหรือเปล่านะครับผมนะฮะไปครับปุ้งนะครับผมเล็งไปที่หัวก่อนเลยนะครับแล้วก็ระเบิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะครับผมนะหิ่งห้อยเพลิงเอ้ยเอาว่ะโคตรตึงอ่ะคุณผู้ชมฮะ skill 1ไปโอ้ยใช่ skill 2ไม่โดนชุดโถเอ้ยนะครับ skill นี้ไปก่อนหิ่งห้อยเพลิงนะครับ ulti มาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ปล่อยไปเอ้ยโดนแช่ช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมฮะแลกกันไปครับผมจังหวะนี้นะครับผมนะฮะระเบิดปูงไม่โดนครับผมนะหิ่งห้อยเพลิงไปหนึ่งครั้งอุ้ยไม่โดนว่ะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเล่นเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยโดนแช่เอ้ยวิ่งไม่ออกเลยโอ้ยเดี๋ยว <laughs> สุดท้ายนะครับผมนะฮะไม่รอดนะครับผมนะโดนแช่แข็งตายอันนี้คือข้อดีของผลน้ำแข็งนะครับผมนั่นก็คือการแช่แข็งนั่นเองนะครับผมนะถ้าได้แช่ skill นึงเนี่ยมันจะมี skill 2 skill 3ตามมาติดๆเลยนะครับผมนะฮะก็แพ้ไปนะครับผมนะสำหรับผลไฟของพี่นะฮะส่วนในรอบที่2นี้นะครับผมนะจะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมนะใช้เผาได้ใช้ skill ได้หลายๆอย่างเลยนะครับผมนะยกเว้นหมัดดาบปืนนั่นเองนะครับผมนะส่วนทางด้านของเครื่องแต่งกายนะครับผมนะพี่เลือกเป็นทางด้านของผ้าคลุมหนวดดำนั่นเองนะครับผมนะฮะได้เลือดด้วยแล้วก็ได้ความแรงขึ้นมาด้วยนะครับผมนะฮะมาดูซิว่ารอบที่2นี้จะเป็นเช่นไรนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเตรียมตัวฮะมาครับเริ่มไปแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะ ปูงไปก่อนเลยนะครับผมนะ ulti อยู่ไหน ulti ไม่โดนนะคุณผู้ชมฮะไปไหนระเบิดกูไปไหนแล้ว <laughs> นะระเบิดเป็นมั่วไปเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหจังหวะนี้นะครับผมนะฮะรู้สึกว่าเราเปิดฮาคิสังเกตแล้วเรามองเห็นชัดขึ้นนะครับปุ้งนะครับผมกระเด็นไปก่อนเลยนะครับผมอย่าเข้าใกล้ฉันฉันไม่ชอบเฮ้ยระวังครับผมนะจังหวะนี้ฮะขอบินขึ้นไปก่อนแช่แข็งพลาดไปหรือเปล่านะครับผมนะหนูน้องๆ skill 1ไปเอ้ย skill 2อุ้ยโดนอยู่เหมือนกันว่ะ skill แม่งมัน เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเล่นเอาซะปวดตับปวดไตเลยนะครับผมน้องๆลอยไปก่อนนะครับผมนะเหมือนจะล็อกเป้าหรือเปล่า skill ulti มาแล้วแช่ไปก่อนเลยนะครับผมนะดู damage นะครับผมนะโอ้โหโคตรจะรุนแรงเลย skill นี้ครับ โอ้เผาไหม้ไปก่อนนะครับจังหวะนี้นะฮะรู้สึกว่าเขาจะหาโอกาสแช่แข็งเราไม่ได้คุณผู้ชมฮะ แช่ว่าวไปหนึ่งทีนะครับผมผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเขินเลยทีเดียวนะครับ skill นี้ไปก่อนอุ้ยไม่โดนครับจังหวะปุ้ง เอ้ย ค่อนข้างที่จะแบบตึงๆอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะ ulti cooldown เสร็จแล้วนะครับผมนะฮะขอแบบลูกใหญ่ๆเบิ่มๆคือลือนะครับไปก่อนแล้วนะครับผมนะบูม ครึ่งเกาะเลยคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับผมนะฮะหิ่งห้อยเพลิงนะครับ อุ้ยโดนแช่แข็งกลางอากาศมึงบ้าเปล่าใช่โอ้โห โปปะเนี่ยฮัลโหล skill หิ่งห้อยไปก่อนนะครับผมอุ้ยแช่แข็งอุ้ย แทบไม่ได้เดินครับขอเล็งหน่อยบึ้มไม่โดนนะจังหวะนี้นะครับผมนะฮะ skill หิ่งห้อยเพลิงไปนะครับแล้วก็ขออนุญาตใช้ ulti แบบนี้ครับผมคือโอ้โห รอดไปได้ยังไงวะนะเฮ้ย เผาตูดไปก่อนเผาตูดไปก่อนนะครับผมนะหิ่งห้อยเพลิงนะครับผมไม่โดนว่ะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของผลไฟที่ชนะไปนั่นเองนะครับอย่างว่านะครับผมนะผลไฟสามารถเล่นบนพื้นก็ได้หรือว่าบนอากาศก็ได้นะครับผมนะฮะความได้เปรียบเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าเลยนะครับผมนะฮะในรอบสุดท้ายนี้นะครับผมนะก็มาถึงจนได้นะครับผมนะเป็นรอบตัดสินนั่นเองนะครับผมนะระหว่างผลไฟกับผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมนะแจกแต้มไปคนละ1นะครับผมนะดูซิว่ารอบนี้ผลไฟกับผลน้ำแข็งเนี่ยผลไหนจะชนะนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะไปครับปึ้งไปก่อนเลยนะอุ้ยโดนแช่แข็งก่อนเลยคุณผู้ชมฮะขออนุญาตใช้ skill บึ้มบึ้มคือรือก่อนเลยนะครับผมนะฮะ ไปก่อนนะครับผมในจังหวะนี้ครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับผมนะฮะขออนุญาตใช้ ulti ก่อนอย่างนี้เลยครับ ปูไม่โดนนะหูชอบเรียนเผื่อนะคุณผู้ชมฮะคำว่าจินตนาการนี้มันสำคัญกว่าความรู้จริงๆนะคุณผู้ชมฮะคุณโดนแล้วเรียบร้อยฮะอุ้ยขอใช้ skill เผาก่อนเลยนะครับผมจังหวะนี้ฮะมาดิไม่ได้กลัวไม่ได้หวั่นนะครับคุณผู้ชมฮะ มาครับจังหวะนี้ไล่ skill ไปก่อนเลยนะครับผมนะฮะปูงนะครับฉีดไปก่อน1ทีแล้วก็โดนอันนี้ไปด้วยนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะskill ปัดไปก่อนแบบนี้นะครับ โดนหรือเปล่าจังหวะนี้ขอ ulti หน่อยนะครับผมนะขอแบบเบิ่มๆคือโอ้โหไม่โดนคุณผู้ชมฮะผลไฟฉีดไปก่อนนะครับผมนะจังหวะนี้ขอคาพุชะหน่อยครับ skill แบบหิ่งห้อยเพลิงกระโดดขึ้นไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็ตะครุบลงมาแล้วก็ skill ขึ้นไปแบบนี้สุดท้ายไม่รอดนะครับผมนะฮะโอ้โหแม่เจ้าโวยนะครับผมนะฮะผลไฟเนี่ยนะครับผมนะเรื่องของ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผมนะแต่ว่าผลน้ำแข็งก็น่ากลัวไม่น้อยนะครับผมนะถ้าโดน skill ใด skill หนึ่งเนี่ยจับไปแล้วเนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะตุยเย่ได้ ง่ายๆเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็ตามนี้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะคุณผู้ชมชอบผลไหนกว่ากันก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะที่จริงแล้วนะครับผมนะความได้เปรียบเนี่ยแทบจะเทียบเท่ากันเลยนะครับผมนะผลไฟก็ damage แรงนะครับผมมีการติด burn ติดไหม้ด้วยนะครับผมนะผลน้ำแข็งเนี่ยก็มีความได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะครับผมนะในเรื่องของการ stun แล้วก็หยุดศัตรูนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเย้เฮ้ยโดนดูด
So you're still thinking.